สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะผมผม Besperz นะผมซึ่งตอนนี้ก็อยู่กับเกม Smash Legends กันอีกเช่นเคยนะครับโอเคนะผมในวันนี้ก็อยู่กับตัวละครดองกี้นะผมเปิบมาซึ่งวันนี้นะผมผมไม่ได้มาพูดถึงข้อเสียอะไรนะผมผมจะมาพูดถึงข้อดีของดองกี้กันนะผมในคลิปนี้นะฮะเนื่องจากว่าผมเอาไปลง rank มานะผมแล้วรู้สึกว่าเออคือเล่นดองกี้แล้วมันมีอัตราการชนะบ่อยหรือเปล่าไม่รู้นะผมแต่พอแบบว่าเล่นไปปั๊บเจอคนอื่นแล้วมีดองกี้นี่รู้สึกว่ามันเหมือนชนะง่ายขึ้นนะผมถ้าเจอดองกี้เล่นดีๆนะฮะเพราะงั้นผมก็เลยทำคลิปมาผมเพื่อให้ทุกคนเนี่ยหันมาเล่นดองกี้กันนะผมสำหรับใครที่แบบว่าไม่รู้จะเล่นตัวอะไรกันนะผมเนื่องจากว่าเวลากูลง rank กูจะได้สบายๆนะครับผมประมาณนั้นนะฮะซึ่ง step การเล่นของดองกี้นี่ไม่มีอะไรมากเลยนั่นก็คือ skill ไปเรื่อยๆแล้วก็สะท้อนนั่นเองนะฮะซึ่ง skill ของดองกี้เนี่ยมันจะ cooldown ไวมากนะผมนั่นก็คือสี่วินาทีนั่นเองนะผมสี่วินาทีเท่านั้นนะฮะกดไป ปึ๊บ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 อ่ะสุดสายปึ๊บก็จะเหลือประมาณสองวินะครับผมแล้วก็กดไปอีกปึ๊บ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 แบบนี้นะครับผมเออซึ่งดองกี้นี่เป็นหนึ่งในตัวละครที่ติดไฟฟ้าได้ง่ายเหมือนกันนะฮะเห็นไหมถ่ายทีเดียวติดไฟฟ้าเลยนะครับผมซึ่งผมจะมาพูดถึงด่านยึดดินแดนนะกันนะผมจะมาพูดถึง perk นี้นะกันนะฮะ perk เนี่ยไอโล่เสริมแกร่งเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าทุกคนจะเอาไปหรือเปล่านะแต่ผมมองว่ามันควรนะผมสำหรับผมนะบังคับกับตัวผมมากๆนะผมเอาไปเล่นในด่านยึดดินแดนนะครับเอาตรงๆเล่นทุกด่านแหละตัวเนี้ยไอ้ perk เนี่ยเพราะว่า perk นี้เนี่ยผมมันจะเพิ่มความเร็วในการเดินหน้าของ skill อีก สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์นะผมและการโจมตีครั้งสุดท้ายเนี่ยจะผลักศัตรูให้ถอยหลังไปไกลขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์นะฮะง่ายๆเลยก็คือ perk นี้เนี่ยเมื่อเราใช้ skill ไปเนี่ยมันจะพุ่งไปข้างหน้าไวขึ้นแบบนี้ปุ๊บ อ่ามันจะไวขึ้นนะผมและที่สุดท้ายอ่ะมันจะผลักศัตรูไปนอกไกลขึ้นมากๆด้วยนะผมแบบนี้ ปุ๊บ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  เห็นไหมกระเด็นโคตรไกลเลยนะผมเพราะงั้นผมบอกว่ามันดีมากๆในด่านยึดเรียนแล้วก็ด่านดูโอทัดดาวกันได้นะผมด่านไหนก็ได้นะฮะเพราะมันจะทำให้ศัตรู knockback ไปไกลขึ้นนะครับซึ่งไอ้ skill นี่มันมีข้อเสียด้วยนะทุกคนก็คือเมื่อเราใช้กลางอากาศปุ๊บเนี่ยมันจะ knockback ไปแบบว่ามันจะไม่ค่อยไกลเท่าไหร่นะครับผมปุ๊บ ปุ๊บแบบนี้นะเห็นไหมคือเดิมทีแล้วอ่ะ skill ของดองกี้เมื่อเราใช้กลางอากาศมันจะ knockback ได้ไม่ไกลเท่าของที่พื้นนะผมผมเลยมาแนะนำทุกคนละกันนะผมมาพูดมาตั้งเยอะเพิ่งแนะนำนะฮะนั่นก็คือเวลาใช้ skill นะผมแนะนำให้ใช้ที่พื้นจะดีกว่านะผมแบบเนี้ยปึ๊บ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 เห็นไหมเพราะ skill ที่พื้นมันจะทำให้ศัตรูเนี่ย knockback ไปไกลกว่านั่นเองนะฮะไม่ต้องตกใจไปนะผมเสียงเฟซของผมเองนะครับผม <laughs> ไม่มีใครเมียตามนะผมเฟซผมเองนะฮะโอเคเนาะซึ่งอีก perk หนึ่งที่ผมใส่ครับผมทุกคนน่าจะเห็นแล้วเมื่อกี้ก็คือ perk rare นะผมหรือ perk ทองนั่นเองนะฮะก็เอามาสะท้อนแบบว่าเออใหญ่ขึ้นนะผมประมาณนั้นนะฮะซึ่งคลิปนี้ก็จะไม่มีอะไรแนะนำมากเลยทุกคนก็คือจะมาแนะนำถึงการใช้ perk นี้นั่นเองนะผมเร่อสมแก่งนะผมโล่เสริมแกร่งเออปากกูโล่เสริมแกร่งในแบบว่าในโหมดยึดดินแดนนะครับผมมันค่อนข้างดีนะผมสำหรับ perk นี้นะฮะแนะนำให้ไปหาใส่กันนะผมแล้วก็ไม่ใช่หาใส่ดีนะผมว่าแนะนำให้ไปหาแบบว่าฝึกใช้กันนะผมมันดีมากๆนะครับโอเคมาเราไปด่านยึดดินแดนกันดีกว่านะผมซึ่ง perk ที่ผมจะเอาไปก็จะเป็นสอง perk นี้เลยนะผมจะเป็น perk ใครก็ห้ามผ่านนะครับ perk โล่เสริมแกร่งนะครับผมตัว rune นะผมจะเป็นสอง rune นี้นะฮะเนื่องจากว่าผมมีแค่สอง rune นี้นะผมจริงๆ rune โล่ก็ดีนะเออ rune โล่มันดีมากนะผมแต่ผมแบบว่า damage เนี่ยเออ ตอนนี้ทำ damage ไปเลยดีกว่านะครับผมเอาจริงๆใส่โล่ดีกว่านะผมใส่โล่แทนเลเซอร์ไปน่าจะดีกว่านะฮะเนี่ยเพิ่มเออแต่ผมแบบว่าไม่ได้จริงจังมากเพราะงั้นผมจะใส่ลำแสงสุขุมไปดีกว่านะฮะรอบนี้เนาะมาโหเจออย่างไวนะผมเจอคนไทยด้วยแซลมอนคุงนะครับผม มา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  ฝั่งเขาโอ้ โอ้โห ปึ๊บกดไปปับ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 เอาออกไปก่อนหนึ่งทีปับปับติดไปแล้วเรียบร้อยกับปึ๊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 บอ่าไม่ออกนะครับผมปึ๊บปึ๊บโอเค เยอะ กด skill ไปที่เพิร์ดปับปับปับโอเคเอาออกไปเห็นไหม ชึบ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 อุ้ยโดนตบ อุ้ยอุ้ยโอ้โหพลาดเมื่อกี้ผมพลาด ชึบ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  โอ้โหกด ulti ไม่ทันนี่กด ulti ไม่ทันนะครับผมมาปึ๊บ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 แต่บางทีผมก็เข้าใจนะผมเพราะว่า เอ๊ะเวลาใช้ skill กลางอากาศมันจะเออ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 โอเคเอาออกเออใช้ skill กลางอากาศอะมันจะแบบว่ากดเล็งได้ง่ายกว่านะผมเวลาใช้ skill กลางอากาศจะใช้ง่ายกว่าเนาะ เออผมก็เข้าใจนะครับผม แล้วก็ข้อควรระวังอีกอย่างหนึ่งของตัวละครดองกี้นะผมนั่นก็คือโอเค เออเออ โอ้ยโอ้โอ้โหไม่เลย ข้อควรอีกอย่างหนึ่งของดองกี้นะผมก็คือปึ๊บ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  อ่าอะไรนะเมื่อกี้ข้อควรระวังมันคืออะไรว่าผมลืมไปแล้ว <laughs> จะพูดเตือนตัวเองลืมไปแล้วแล้วเรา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 เอา ปึ๊บปึ๊บโอเค ชึบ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  โอเคชึบชึบ โอเคแล้วเอาสนเอาเอาสโนกูสโนผมมือใหม่นะครับผม เอาอีกแล้วเหรอกูเจอมือใหม่ในตี้อีกแล้วเหรอเอาโดดตายก่อน เอา ผ่านไปเดี๋ยวกูปึ๊บมาปั๊บปั๊บวิ่งมาวิ่งมา ชืบไม่ทันนะครับผมโอ้โหหมากดดูไปนะครับผมตามคาดผมเวลแปดเวลสามฝั่งเขาสิบห้าสิบห้าสิบห้า ขอบคุณครับมา มา เอาใหม่นะครับผมโอ้โหฝั่งว่าฝั่งกูจะเป็นคนดีๆมากนะรอบนี้นะผมขอเวลเท่ากันนะผมสักคนหนึ่งนะฮะที่ไม่ใช่ผมนะครับผม <laughs> คือเออเอ้ยปึ๊บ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 โอเคปึ๊บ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 ออกไปโอเคอือหือ skill ไปปั๊บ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 โอเคเอาไคเซอร์ออกปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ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 เอาออกไป อ่าเพราะคนเรามันก็คือไอ้ skill ของไคเซอร์เนี่ยไม่ใช่ skill ไคเซอร์แต่ skill ของดองกี้เนี่ยมันจะผลักไกลแค่ฮิตสุดท้ายนะครับผมว่างั้นก็ระวังกันด้วยนะฮะเพราะว่าถ้าเราใช้ปุ๊บแล้วเราแบบตบก่อนที่สุดท้ายออกมันก็จะไม่ผลักไกลนะครับผมเออโอเคเรียบร้อยมาเก็บของ ปึ๊บโอเคอันนี้เก็บไปปั๊บ ปั๊บปั๊บเอาออกเอาออกเอาเก็บระเบิดระเบิดเถิง กด skill ไปปับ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 เรียบร้อยออกสองออกสองปึ๊บปึ๊บต่อไปเฮ้ยเฮ้ย โอเคปับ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 อ่าฮะ จึ๊บ โอเคโอเคโอเคอันนี้โดดโดนทุกคน ปึ๊บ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 อืมกดไป จึ๊บ อือหือไม่ก็โอเคปึ๊บปึ๊บโอเคโอเคโอ้ตายก่อนนะครับผม ไม่โอเคซะแล้วปับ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 อือหือยังไงอย่างไงปึ๊บ โอเค โอเค หมา เฮ้ย กดไปปับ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 อือหือ ปึ๊บโอ้โหโอ้โห โอ้โหโดนทุกคนเอาเลยอ้อยอ้อยโดนทุกคนนะครับผม เออดูดมาปึ๊บปึ๊บ กดตะกี้ไปปับ เขายืนเราก็ต้องยืนสวนเข้าไป ปึ๊บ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 เอาออกไปเรียบร้อยยังยังอีกโอเคโอเคโอ้ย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 โดนทุกอย่าง ตะกี้ไปปึ๊บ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 โอเค ปึ๊บปึ๊บไม่โดน ปึ๊บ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  ชิบหายละ โอ้ตายอ่าโดนยึดไปเรียบร้อยนะผมปึ๊บ เออเออ ปึ๊บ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 อ่าฮ่าเป็นไงอื้อหือผักโคตรสวยกู ชึบชึบ โอเคโอเค ปับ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 โอเคโอ้ย ปึ๊บโอ้ย โอเค เรียบร้อยยัง ยังอีก ชึบชึบ เออเออเรียบร้อยยังยังชึบชึบ เออเรียบร้อยเลยนะผม มาเรามาต่อกันอีกรอบหนึ่งละกันนะผมเนื่องจากว่ากำลังมันนะฮะกับด่านนี้อีกแล้วเหรอ ทำไมต้องเป็นด่านนี้เดินไป หลบไปโจกโจกโจกเอ้ยเอ้ยไม่ก็โดนตะกี้แมงมดปาบปาบปาบแล้ว เอาเอา เอาเออดีดีดี ชึบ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 โอเคผลักเขาออก ตบไปหนึ่งที โอเค ปาบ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 แม่พอตาย ปึ๊บ ชึบโอเคเรียบร้อย เรียบร้อยยัง ปับปับ เออ ปับ ปับปับ โอเค ปับปับเรียบร้อย นมดยังไง จึ๊บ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 โอเค โอเคโอเคปับปับเฮ้ยเฮ้ยฟรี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  เออเกือบฟรี ปับปับไม่โดนเลยอ้อย ชึบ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  โอ้เอาเอาเอา เอา โอ้โหเมื่อกี้อ๋อราวี่น่าจะแบบว่าเดินออกไปเก็บของเหมือนกับผมนะครับผมเอาจริงๆเล่นมาสองรอบแล้วนะผมเจออ้อยมาสองรอบแล้วทุกคนน่าจะเห็นแล้วนะฮะถึงข้อเสียของอ้อยนะครับผมคือเหล่าเหล่าวี่มึงตายสักทีเถอะ มึงเลือดน้อยมึงก็ตายไป <laughs> หันละเบื่อ เบื่อไอ้พวกหวงชีวิต เออเอาเวกออก เอาออกไปได้เปิบเปิบ โอ้โดน fuck you ไปหนึ่งทีโดนด่านะครับผมคืออ้อยเนี่ยเป็นตัวละครที่ ulti โดนยากมากๆนะครับผมเออ เพราะงั้นก็ถ้าใครจะเล่นนี่คือต้องใช้ skill แบบว่า ulti แม่นๆหน่อยนะฮะสำหรับอ้อยนะครับผม เชิบ เชิบโอเค โอ้ยโอ้โหแก่เป็นไฟฟ้าด้วยเหรอเปิบเปิบเปิบเอ้ยเฮ้ยโอเคปับปับ โอเค ulti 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 ลาวิ ulti ulti อัน เออโอเคเอาออก เขาเอาเราออก ปึ๊บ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 โอเคปึ๊บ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 โอเค ปับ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  เรียบร้อยจบไปอีกรอบหนึ่งนะครับผมหมาเหมือนจะไม่เป็นมือใหม่นะผมราวี่ฝั่งเรานะแต่ภาพโปรเหมือนมือใหม่เลยเว้ยไม่รู้ว่าแยกด้วยภาพโปรได้หรือเปล่านะผมไอ้มือใหม่ส่วนใหญ่นะถ้าที่ผมเห็นนะส่วนใหญ่นะผมใช้คำว่าส่วนใหญ่นะจะใช้กรอบที่แบบว่าเป็นรากไม้แบบนี้นะครับผมเออแปลกใจเหมือนกันก็จะประมาณนี้นะผมสำหรับตัวละครดองกี้นะฮะก็จะมาพูดถึงแบบว่าดองกี้ในด่านยึดดินแดนกันนะผมเนื่องจากว่าผมเพิ่งไปลง rank มานะผมลง rank มาเมื่อเสาร์ศุกร์กับเสาร์ที่ผ่านมาผมแล้วค่อนข้างหัวร้อนนิดนึงนะผมเออก็เลยจะมาพูดถึงแบบว่าแนะนำตัวละครในการลง rank กันนะผมนั่นก็คือดองกี้นั่นเองนะฮะซึ่งจะพูดถึงอีกอย่างนึงก็คือวิธีใช้ไอ้ perk นี้ด้วยนะผมแนะนำว่าให้ใช้กลางที่การ เอ้ยแนะนำว่าให้ใช้ที่พื้นดีกว่านะผมสำหรับ perk นี้นะฮะเออถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรอย่าลืมติดตามนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับ